ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเดี๋ยวผมเอ่อมื้อนี้นะฮะสิพาไปเบิ่งปืนตัวใหม่นะครับที่เฮ็ดนะครับผม ก็จะมีไม้เอ่อไม้ปะค่านะครับ แล้วก็มีไม้แต้เอ่อมีไม้ประดู่นะครับมีหลายแบบแล้วก็มีไม้ขี้เหล็กผสมนำแล้วก็ยังมีงานเหล็กนะฮะกับตัวยาวตัวสั้นต่างๆแบบนี้นะครับ เอ่อตัวหนังยางนะ จริงๆเริ่มต้นแต่เอ่อแต่ที่แรกเนี่ยก็เฮ็ดเป็นงานเหล็กออกมาก่อนนะงานเหล็กทรงแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ ตัวเหล็กนะครับมีแบบสั้นแล้วก็มีแบบยาวที่เห็นนี่เป็นแบบยาวแต่ยาวก็อยู่ประมาณจักร้อยหกสิบนะครับ ช่วงชักร้อยสิบเท่ากันหมดเลยความแห้งก็ก็ถือว่าเฉลี่ยคือเท่าๆกันหมดนะครับเป็นตัวเล็กแบบนี้ แล้วก็ขยับมาเป็นงานไม้นะฮะเป็นทรงนี้นะครับตัวไม้ โอ้ฝีมือก็ถือว่าได้อยู่ได้สร้างมาเด็ดนะครับนี่ฮะประมาณนี้ นะครับตัวนี้เป็นไม้ไม้ไม้ประดู่นะฮะ ยาวขึ้นไปนะครับช่วงชักเท่ากันไปเลย อ่า นะ ไม้ประดู่นะครับ พอไม้ประดู่เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเป็นไม้แต่นะครับ ใส่เครื่อง ซี เอ็น ซี ให้แล้วนะครับเอ่อสับจีทอกันไปเลยนะครับมีรอยสล็อตนะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใส่เหล็กกัลวาไนซ์เอ่อเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ นิ้วคูณนิ้ว ตัด ช่วงชักอยู่หนึ่งร้อยสิบนะครับพอดีพอดีเกินนั่นก็ บางทีอาจจะยาวไปนะผมคิดว่าเท่านี้แหละพอดีแล้วนะครับเช็คทดสอบบ้างแล้วนะครับโอเคอยู่ ส่วนตัวไกนะครับไกผมก็เอาเป็นตัวไก เป็นตัวไกครึ่งวงกลมนะครับ อย่างเงี้ย ยิงไปแล้วมันจะลุบลุบลงไปเบิดเลยนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยลงไปเบิดเลยอยู่บ่เกะกะบ่มีสะดุดนะครับบ่มีปัญหานะครับตัวเล็กก็ มันเล็งง่ายตัวเล็กเล็กนะครับต้องออกเป็นเหลี่ยมๆเวลาเล็งนะครับเล็งด้านข้างนะครับบางท่านก็เล็งจากด้านบนแต่ว่าผมผมจะเล็งเล็งตามสันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นแบบนี้ มันมันข้อดีคือมันมันบ่คดแหมตัวเล็กนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงสูงนะฮะเบาพร้อม นะ แล้วก็ขยับมาที่ยางนะครับเป็นยางพม่านะครับ ยางหนาเด้ยางพม่ามันจะหนาก็ตัวของของเมืองไทยที่เขาใส่นะครับที่เห็นนี่มันจะเป็นปึกนะครับเวลานำเข้านี่มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วย้ำย้ำที่ใส่เขาก็ดึงออกฉีกออกทีละเส้นทีละเส้นนะครับพอดึงออกแล้วก็ประกอบ ตัวหนังรองนะครับมันมันนี่มีเยื่อเยื่อด้านในอีกนะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับ รองรับแรงดึงสูงนะมันจะบ่ขาด ถ้าเกิดเอามาเอามาใส่ก็ตัวตัวหนังรองบ้านเขานะครับหนังรองไม่ไหวนะขาดนะครับ พวกนี้มันมันไม่เป็นห้อยสักๆด้านในนะครับคือจังห้อยผ่านี่แหละ ก็ถือว่าได้อยู่ ส่วนลูกที่ยิงนะครับสามารถรองรับก็เป็นลูกเหล็กนะฮะ เอ่อลูกเหล็กต่างๆแปดมิลหกมิลนะครับตัวที่เห็นนี่เป็นสิบมิลใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ยังมีตัวลูกลูกแก้วนะครับสิบหกมิล ที่แถมให้ยังมีสิบสองมิลอีกเด้ แล้วก็ยังมีตัวลูกที่ยิงได้เนี่ยก็เป็นลูกลูกดินนะครับตัวนี้เราเหมาะสมสูงสุดถ้าเกิดนักล่านะก็ใส่แบบนี้นะครับ เอาไว้ยิงต่างๆหรือว่าเป็นการกีฬาก็ดีนะครับมีลูกค้าบางท่านเขาเอาไปยิงป่าไหมเพิ่นก็สนามมุดน้ำเนาะหน้าหนาวก็ยังมุดได้อยู่ ก็ใส่ลูกเหล็กตัวนี้เลยยิงยิงยิงเข่าหัวเลยนะครับเสร็จแล้วมันก็มุดน้ำเอา ผมพี่อยู่ประกามุดดอกหนาวนะครับเดี๋ยวผมฉีดเทสให้เบิ่งนะครับเอ่อว่าปืนแบบนี้มันเป็นไงเนี่ยนะครับแล้วก็มาด้านนี้ที่เห็นนะฮะ ตัวนี้กำลังลงสีลงเอ่อยูเทนนะฮะ มันมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับแนมแนมบ่ค่อยชัดตอนในมุม อ่าประมาณนี้นะครับ ที่ออกมาเรื่อยๆเฮ็ดอยู่เรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปแล้วก็จะส่งไปแต่ละมือนะครับ แล้วก็ยังมีงานด้านในอยู่ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งทีนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอ่อขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะเทสให้เบิ่งจะยิงไปทั้งนั้นแหละนะสิบกว่าเมตรนะครับระยะก็พอดีพอดีสิบสองเมตรอย่างที่เพิ่นยิงกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผม stop ก่อนเด้อ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเอาตัวปืนมาก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวแรกจะเป็นเอ่อไม้แต้นะครับมีความแข็งแรงดีนะครับตัวปูนเดียวกันไม้บักคาตัวเดียวกันนะครับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องช่วงชักกระทอกันหมดเลยความแห้งก็อยู่ประมาณเดียวกันแล้วแต่เขาตึงตึงหนังยางมันแข็งขึ้นเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมมัดก็ถือว่าพอดีพอดีแล้วนะครับ เอ่ออันดับแรกก็ขึ้นขึ้นไกลก่อนนะครับขึ้นไกลขึ้นงาขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นเอ่อขึ้นยางนะฮะใส่ใส่สองคอหน้านิ้วสองนิ้วนะครับใส่ใส่สองคอหน้าเพราะว่าหนึ่งเวลาปล่อยปล่อยยางก่อนเนี่ยมันง่ายนะครับ เนี่ยกอแบบนี้นะครับ อ่า แล้วลูกนะครับก็สามารถเอาลูกดินลูกแก้วลูกหินนะครับใส่ไปกันได้เลยนะครับเอาไว้ตรงกลางกลางจุดจุดศูนย์กลางนะประมาณนี้นะครับ เล้งก็สามารถเล้งได้ลูกค้านะครับบางท่านก็เล้งจากด้านบนต้นไปด้านหน้าก็ได้หรือว่าเล้งจากสันข้างตามเหล็กไปเลยก็ได้นะได้คือกันเบิดเลยนะครับเล้งบ่เล้งไม่ยากกับรุ่นนี้นะครับให้ดีเขาก็ติดกล่องซอยนะฮะ red dot ยังต่างๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ขึ้นยางไหมนะครับ ถ้าเกิดมันเอ้ยอยากมันแห้งมากก็นี่เขาก็ เอ่อตึงตึงเอาแข็งแข็งไปเลยก็ได้นะครับเอ่อยางไหวนะครับหนังรองไหวนะครับ หยุดเหลือแต่ว่าลูกค้าเขาเขาไหวคนไหนนะครับแบบนี้นะครับไปเลยนะครับ โอ้ลมแห้งหน้าหนาวนะครับ ครับโอเคเรียบร้อยก็ถือว่าปกติดีนะครับชุดนี้นะครับ คันท้ายนะครับ มีตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ้งเอ่ออันนี้ไม่แต่เสร็จแล้วก็เอาเดี๋ยวผมหาไม้ประดูแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นไม้ เอ่อไม้ประดูนะครับ ก็ได้สร้างฝีมือเป็นถือว่าเฮ็ดโอเคแล้วแหละแต่เราก็บอกนะครับ ถึงไกลก่อนนะครับ เอาไว้เป็นการกีฬานะครับหรือว่าเอาไว้ไล่นะครับถ้าเกิดเขาจะไล่เขาก็ใส่ลูกผลไม้ก็ได้นะครับอย่างเช่นลูกลำไยนะครับหน่วยบกโกนะฮะพวกบกเขือหน่วยยังก็ได้นะครับหรือจะที่มันบ่แห้งมากนะครับเป็นลูกแก้วก็ยังดีลูกแก้วสิบสองมิลนะครับเอาไว้ไล่หมาที่มันเข้าในสวนแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเขาจะลาเขาก็ใส่ลูกลูกดินก็ลูกเหล็กเข้าไปเลยครับ โอเคเลยล่ะนะครับ ลมมันแห้งมันจะแกว่งๆนะ <laughs> ผมเลยรอจังหวะว่าให้มันลมบ่มีแน่นะครับ แข็งแรงนะครับ ผมว่ามันลงทุนเทีเดียวมันอยู่ดีโดนนะครับ เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นตัวปืนตัวเหล็กกับว่าไหนนะครับ แล้วก็ตัวไก ตัวเสียกมัดทั้งหมดเนี่ยโอเคอยู่นะครับถ้าเกิดแถมแถมยางอะไรให้หนึ่งชุดนะครับผม
พวกว่าไทย
ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวใหม่อีกนะครับเดี๋ยวเบื่อนะครับ
สามพันกว่าแล้วพันกว่า
อันนี้ก็เป็นตัวสั้นยกยิงอ่า
ตัวไหนตัว
ยกยิง ตัวนี้หัวตะมัดยางไว้นะครับ สีเขาแล้วนะครับเดี๋ยวฝากทายกันนะครับ และนี่หัวตะมัดยางไม้นะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งตัวสั้นนะครับเป็นตัวแบบว่ายกยิงนะฮะราคาพันกว่าบาทนี่แหละนะครับ โอเคนะฮะ ไปเดี๋ยวผมจะนี่อีกสักหน่อยนะครับนัดสองนัดแล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ้งราคาให้เบิ่งว่าเอ่อปืนแต่ละตัวนะครับมันหน้าตาเป็นยังไงแน่ราคาเป็นยังไงแน่นะครับผม
ซื้อไปหายิงหนู ใส่ลูกพอดี ประมาณ
โอเคตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นตัวเหล็กนะครับเป็นตัวเหล็ก แล้วก็บางทีลูกค้าบอกว่าเอ้ยบ่อยากได้แพงมากแต่ขอเป็นยาวๆแบบว่า เอ่อขอความแข็งแรงหน่อยนะเป็นเหล็กไปเลยนะครับก็ต้องมีไม้ผสมแบบนี้ก็เป็นแบบนี้เป็นยกเป็นสั้นๆเลยก็มีคือกัน นะครับระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอ้ยาง <laughs> ยางตัวนี้มัดไว้ตึงยังมากเลยนะครับ ตึง โอเคก็จะเล่งไปตามปกตินะครับ
เอาไปพอ มีแห้ง
โอ้ยางแม่สุดยอดเลย ถ้าเกิดเขามีปืนอันนึงนะครับยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะหูวิถีมันเองว่ามันเอ่อมันออกซ้ายหรือออกขวาเนี่ยฮะถ้าเกิดมันออกซ้ายเขาก็ไปปรับยางให้ให้สองเอ่อถ้าออกซ้ายเขาก็ไปมาด้านขวามันแข็งขึ้นแค่นั้นเองครับเขาจูนเนาะเพราะว่าโดยอื่นโดยปกติมันลงโตทั้งหมดแล้วนะครับเหลือแต่เรื่องยางแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงแน่นะครับ โอ้อันนี้อันนี้ยางแข็งมากนะครับ ถ้าจะล่านะครับยางเท่านี้โอเคเลยนะครับถ้าเกิดจะไล่บ่เหมาะปานใดเพราะว่ามันมันมันแห้งเกินนะครับสังเกตถ้าขึ้นยางนี่ก็ ค่อนข้างจะสั้นเลยแหละ <laughs> เนี่ยฮะ หนังร่องนะมีความหนานะฮะเดี๋ยวยิงตัวนี้แล้วก็ เชียร์ไทยเบิ้งมามีตัวใดแน่นะครับราคาเป็นยังไงแน่นะครับเริ่มต้นพันกว่าบาทนี่แหละ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเอ่องานกันนะครับ พาไปเบิ่งรายละเอียดเอง เนี่ยฮะ ก็เริ่มต้นก็จะเป็นตัวเอ่อเป็นงานเหล็กนะครับ เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ เป็นตัวทรงเหล็ก เป็นพันท้ายอ่อนนะครับเอ่อดัดงอมาเรียบร้อยเชื่อมตกแต่งก็เฮ็ดเองเป็นงานมือนะครับ เป็นของคนไทยนะครับ ผมนี่แหละเฮ็ดนะฮะ ก็พี่ชายเฮ็ดกันอยู่สองคนนะครับ ทุกชุดจะมียางเอ่อมียางอะไรแถมหนึ่งชุดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเอ่อพร้อมแล้วก็มีลูกแก้วลูกเล็กลูกดินแถมให้ทั้งทั้งครบทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่อยู่อยู่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเป็นตัวเหล็กนะครับ ปืนหนังสติ๊กทรงโบราณนะฮะก็คือใส่เอ่อหนังสติ๊กแบบแบบนี้อยู่นะครับ ราคาอยู่พันเก้านะครับ แล้วก็ขยับมามันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นงานใหม่นะฮะอันนี้เป็นตัวงานใหม่ เห็นว่า ใหม่ก็ยกยิงแบบนี้นะครับทรงยกยิงนะครับ คือจังเขากำไทยเรายิงเลยนะครับ แถมจะสั่นจะยาวไปช่วงชักเท่ากันก็ไม่ให้เท่ากัน ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ ราคาเอ่อหนึ่งพันเก้านะครับ ปกติมีอยู่ตัวพันเอ่อเป็นตัวเล็กแบบนี้แหละแต่มันสีสั่น มีตัวหนึ่งพันหาตัวงานมันบับัทันที่ตัดบัทันที่เสร็จนะครับ ก็เลยเอา ก่อนทรงก็เลยเอาตัวนี้มารีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับ นี่เป็นพวกไม้ไม้ประดู่นะครับ แบบนี้ฮะ ตัวนี้ราคาเท่ากันเบิดเลยนะครับตรงนี้บ่บ่ว่าสิเป็นไม้อีหยังนะครับ มีไม้ขี้เหล็กนะฮะไม้ตาลเอ่อไม้ตาลกำลังจะเสร็จนะครับ ไม้บักค่านะฮะ แล้วก็มีไม้บักค่าไม้แต้นะครับ มีไม้ตะแบกกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ประมาณนี้ มาตัวไหนเราก็เดี๋ยวทักไลน์ผมเข้ามาอีกทีนึงนะครับ แล้วผมก็จะส่งรายละเอียดทายเป็นตัวตัวให้เบิ่งนะครับ ว่าสนใจตัวสีนี้แบบนี้นะครับ ราคาตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาอยู่อยู่สามพันห้านะครับสามพันห้าร้อยบาท เป็นปืนหนังสติ๊กอ่านะฮะ ประมาณเนี้ยครับผม แล้วก็แถมยางอย่าลืมเรื่องยางอะไรก็จะเป็นชุดแบบนี้นะตัวแถมให้ นะฮะ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้เห็นกันดูๆเห็นกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นช่องเอ่อไม่ผมหัวจะสั่งขึ้นไหมนะครับ ช่องเก้าโดนลบไปนะฮะก็ เดี๋ยวก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ตัวพันท้ายกำลังเฮ็ดนะครับ ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาทุกมือนะครับมือละสามสิบสี่สิบ มื้อนี้วันนี้อันนี้เดี๋ยวก็จะจัดทรงนะครับ แล้วก็ตัวใหม่กำลังกำลังลงสีเฮ็ดสีเยอะนะครับผม ขอบพระคุณครับผมนะฮะ ครับครับขอบคุณครับ